สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะสำหรับช่วงเย็นๆนะคะ เราก็ไปเดินตลาดค่ะทุกคน ไปจับจ่ายซื้ออาหารนะคะ อาหารการกินค่ะ มีมากมายเลยจ้ะที่ตลาดสดนะคะ อาหารสดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเผา ผลไม้นะคะ วันนี้มีให้เราแบบเลือกแบบจุใจมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเนื้อปลาแดดเดียวเนาะ ปลาสลิดของหวาน ขนมพืชผักต่างๆนะคะทุกคน หน่อไม้สตอค่ะ มีทุกอย่าง มีทุเรียนค่ะ มีทุเรียนมังคุดนะคะ มีลองกอง มีผลไม้ตามฤดูกาลค่ะทุกคน มีให้เราได้เลือกแบบจุใจมากๆค่ะ ผักต่างๆนะคะ ตลาดนี้เป็นตลาดขายถูกจ้ะ ก็ผักแต่ละชนิดเนี่ยไม่เกินสิบบาทจ้ะ ทุกอย่างทำเป็นกำไว้นะคะ ถั่วสิบบาทอย่างเงี้ยจ้ะ มังคุดเงาะนะคะ ลองกองหรือว่าจะเป็นส้มค่ะ อะโวคาโดนะ กล้วยนะคะ ช่วงนี้มีที่ท้องตลาดแบบเยอะมากค่ะ ฤดูกาลของผลไม้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นลำไยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นไก่บ้านค่ะทุกคนที่เขาแบบว่าทำสำเร็จแล้วเนาะ มีไก่บ้านตัวหนึ่งก็ไม่ถูกเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็ค่ะเราเก็บภาพบรรยากาศตลาดนะคะ ตลาดสดนะคะ มาให้เพื่อนๆค่ะได้รับชมกันเนาะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ อ่า ที่ไหนนะ นี่คือบาร์บีคิวค่ะทุกคน บาร์บีคิวเจ้านี้นะ รสอร่อยมากๆ ไม้ละสิบบาทค่ะ ก็อร่อยค่ะทุกคนไม่ต้องทำเองเนาะ แต่ถ้าเราทำเองเนี่ยเราก็จะได้ เอ่อ วัสดุนะที่แบบว่าคุณภาพหน่อยนะคะ แต่เนี่ยก็ไม่ได้ทำเองค่ะ เราก็ซื้อเอา ก็พอใช้ได้ค่ะ รับประทานได้อร่อยอยู่จ้าทุกคน ก็ซื้อมาบางทีเราไม่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะทุกคนที่จะมานั่งปิ้งย่างบาร์บีคิวเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้อยากทานเยอะอะไรขนาดนั้นค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็จับจ่ายนะคะ สินค้าเนาะในท้องตลาดเนาะ เราอยากได้อะไรเราก็เดินดูก่อน ไม่ว่าจะเป็น อ่า พวกผลไม้ค่ะ อาหารนี่คือเป็นอาหารร้านบัตรคิวนะคะทุกคน ต้องต่อแถวจับบัตรคิวเลยนะค่ะ ก็ร้านไหนที่ทำอร่อยลูกค้าติดเนาะ ก็มีคิวเยอะค่ะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเนาะ พวก อ่า ประเภทหมูไก่นะคะ ก็มีค่ะ มีเยอะค่ะทุกคนค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ จับจ่ายในช่วงเย็นนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจจากการทำงานของเราจ้า ก็อดที่จะแวะไม่ได้นะคะ ตลาดสดจ้า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่เข้าค่ะตลาดเนาะ เพราะว่าคนเยอะ ถ้าจะเข้าห้างสรรพสินค้าเราก็ ก็ไม่อยากไปอีกค่ะทุกคน คือจริงๆอยากได้อาหารที่แบบว่าไปทานได้เลยนั่นแหละค่ะ มาเดินตลาดสดค่ะ ก็เจอหน่อไม้ไร่ค่ะทุกคน หน่อไม้เนาะ นี่ก็คือเพื่อนก็ขุดหน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ไร่ค่ะ ทางบ้านเราเรียกหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ขายเนาะ เอามาขายอร่อยนะ หน่อไม้ชนิดนี้ค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนก็มีนะคะ พวกอาหารการกินเนี่ย ประเภทแบบเยอะมากค่ะ เป็นอาหารสำเร็จรูปเนาะ เป็นนม เป็นขนมจีน เป็นกับข้าวที่ทำสำเร็จนะคะ ใหม่ๆ แบบเราไม่ต้องทำทานเองก็ได้ค่ะ มาซื้อเอาค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าท่านไหนมีเวลาก็ทำเองได้ก็จะดีมากนะคะ อาหารการกินก็จะได้ถูกปากตัวเองนี่แหละค่ะทุกคน ร้านไก่ทอดก็ขายดีดีนะคะ นี่คือลำไยค่ะทุกคน ช่วงนี้ฤดูกาลลำไยนะ ลำไยเยอะแล้วก็ถูกมากค่ะ บ้านไหนที่ปลูกลำไยก็ลูกดกมากๆนะช่วงนี้ค่ะ ก็จับจ่ายกันไปเรื่อยๆค่ะ เราก็หิ้วกันจนแขนโก่งเลยแหละจ้ะ สั่งปลาเผาไว้ลืมอีกต่างหากค่ะทุกคน ลืมปลาเผาค่ะทุกคน ลืมปลาเผากลับถึงบ้านค่อยนึกได้ว่าเราซื้อปลาเผาแล้วเราลืมเอาจากแม่ค้า ฝากไว้ก่อนประมาณนั้นลืมเลยจ้ะทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าขายหลายอย่างนะคะ ก็อาหารแบบทางวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ หลายอย่างมากๆค่ะทุกคน ทุเรียนมีทุกมุมทุกจุดค่ะ ช่วงนี้ทุเรียนเยอะค่ะ ก็อยากซื้อเป็นลูกหรือว่าอยากจะซื้อที่แบบว่าแกะเองก็มีจำหน่ายเยอะมากค่ะ ข้าวโพดต้มค่ะ ข้าวโพดต้มนะคะทุกคนก็จะมีหลายอย่างเช่นกันค่ะ หน่อไม้ต้ม ข้าวโพด ข้าวต้มผัดอย่างเงี้ยค่ะ มาถึงทางออกแล้วค่ะทุกคน เราก็จะได้ของที่ต้องการแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณ